Nhưng đây cái bú đi Mẹ cho đúng không? mà cút cái bú hay Một mùa mưa thì nó nó sẽ bài đi Sẽ bài đi đơ bà Lung ơi nó FC được thuộc thàn như nhịp toàn lọc của chú của chơi đơ Phi là bảo lụng nhàng mà thằng này là nó xuống thì Nhàng không á Con hiện nay em, em chỉ lo bỏ mưa bà lụng nè. ินดีหน่อยกเจ้าฮะคุดฮะใสกะปูเด้เออกะปูว่นะแมงกิไหนเออใส่ฉาูกไปแมงกิโลไปใส่มุกวากี้ไปเจ้าแต่กระปูไปเนี่ยใส่คุดิโลเก่งย่ใส่ได้ิโลหลายแล้ว อ,อ,อาหออายเอือไส้ไปลูกแมงจิรอนะไปเ้าขุดบ่พ่อขั่วดล้ไปหาเอือไส้ไปเอมเมาแม่เอ๊มจิรอหนะฮะ,ฮะน้ำนองวาดสิน,สน,นะเห็นแม,นแมงบอกหาเอือไส้จับไปลูกไสจับเอาน้ำนองไห้นะเอาแต่กระปูหางเห็นน้ำนองมึงตัูใหญ่ฮะอ,อืมกระปูได เอาแม่ตัวอยากได้ก็เอาลกกับปูน้องเอาแม่ตัวนึงอาไหมเอาล้แม่น้องจับเอา้วัดเอาหอาแไม่อามน้องเอาไห้เนะเอาแล้วแมมจับเอาแล้วมฮะเอาัเอากจ้ัิปกัจับมาลลูกจับาจับลดป้าหากกรมนอกเรีวบัสิไปน้ำเื้ยใช่ไ่ิลูกเมื่อเลยเฮานะไล่กัปูเลย อือม่วงชุบบ่แก้วม่วงชุบบ่ไปม,งมงัาามมงม่วงบ่ฉับไปบ่บม่มีหรอกงัวกินเบิ่ดเลยอ้าวหมอนี่ได้หลายแท้นี่เนี่ติ๊กจ้าน่ะไปก็ไปก็ในในใกระปูลูก<อ>ปูปูปลาลุงเอ้ยน ปันเห็นไอเอ็มมาดินกุดกุบจิโร่กับเพลซายไปเมื่อปลูดุกไปไปเมื่อมึงอยูอเ่เพื่อนเนาาผู้ป้าวันนี้เออเอ็มกูอมาดินน้ำน่องเลยนี่เอ็ม <c oughs> ห้าไคูมึงอ่ะดินปูนาวอยู่ในร่งมาคุดไงเพื่อนพี่น้องกันเนาะออดิแนมแนมทางแนมทางไปทางนี้มบมาทางนี้ดิด้ลงมาสิลงมาสิ ลงมาพี่บไปใต้ก็ยากขนาดนายียังรึงานพี่อะไรฮะเมือ่อเลยเอ็มเมื่อบ่าไงนอะผมเอ็มเมือเอม่อเลยเส๊ะเอ็มเมื่อเฮือนเอาเลยดุพี่เฮือนเ้าอยู่พี่เฮือนเ้าอยู่พี่เฮือนบ้านนี่เด้นี่นี่นเฮือนบ้านนี่นี่กระตุกนน้อยบ้านนี่ Đông mẹ quá a bù lại hù mua bù ba Auntie Mưa đội em mưa, hắn có mưa, phải không? Không, phải hơn, phải. mua bay à. à, gần ừ, em mưa hao mưa ăn hiểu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  ăn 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 ไปไปลูกไปไปไปย่างไปไปหาหูมันไปแม่จูคุณหหยไปผูปไาไปคุดทั้งเพือนเหราผูไปเออเอาลายลายโตบ่าลูกบ้เอาลายลายดับบ่อีหลาาอยากได้ซิปโตเลยบ้ ร่มเด้ลูกเพิ่นอยางได้กระปูพี่น้องเลยเนาะโดยพาเพื่อนลงมาคุดฮะกระปูกปูหายเมยเห็ดน้าไรปูไปมือไปไปหายผ้าหายคุมมึงเนาะเมื่ออ่างคุมเนาะอ่างคุมเนาะ รถบึนบุ้นเห้ยเ,เ,เ,เอ็มเมื่อเอ็มผู้เอ็มเมื่อแล้วเอ็มเมื่อเพื่อนอ่ะผู้ป้าขึ้นให้นะป้าแม่คูดไหรป้าเอ็มเมื่อไอ้ลูกเอ็มเมื่อแล้วบอกไปบอกไปพี่พี่ลวเมื่อยัองผีลาเมื่อยังผีไปห้าวไปทั้งผีทั้งเป็ดไ,ได้แล้วทั้งเป็ดอาบน่ำไ,ได้ล้วเมื่อได้๋ยวเขาไปเมืองทงั้งเหาไป ướp ướp nhanh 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 mưa nhanh <ở> <laughs> bừng lóc nữa đó, cá phù huyết Mưa bòi vừa lên không hổn đỡ. Mưa bòi cá phù vừa lên hông, đỡ đỡ. Bụt ghép, lục, bụt ghép. nhang, đi. Rồi nha. Mưa về nhang. À? Yeah. Một đìn bồ. Một đỉnh. À, ba, à? Mẹ bắt hả là bắt, yeah, ừ. Một, một đỉnh. một đến một nghe sắp nhà cả nơi เจอช้าหนาเด้อพวมันันมปกไงไปไปมอถ่ายเพื่อนไปเอ็มเมื่อแล้วเอ็มเมื่อเปล่าไอ้ชายแล้วไปหมูอบเมื่อแม่อคุดก็เกือบพี่ยา้วอดูเถีงแล้วไหมเอาคือม้าเกือบนะ เก็บเสียคู bueno, ่น่ดูบ้านบ้านโอ้ช่างมันดุเนาะนถิ่นเกิดบอยังปูดองๆไปตอกหัวขั้นใดนี่เนาะตอกหัวขั้นใดนี่เนาะอ่างปูเขากันใดบาท่านนี่ดุมายั้งนี่มายั้งนี่บอกว่าลุงอยู่ มันคืออยังนี่นี่นะไม่ไม่ไม่เซส์เอาสะโอ้ยเนาะจังเวียนบอกบวกพังในดุ้ยนอกบ้แล้วอืมมันไปบ้แล้วจ้าบ่ลูกถอดกับลูกเก็บโฉ่ช่าเอาคู่เดียวไปเก็บใส่

À, mong bạn mi sạch tố bạn mi sắc tố hả? bù mọi người tố nạp mừng đô Nạp xe hả Nạp nè mê à. à. nắp nơi mê nắp nơi mê นีอ่อะไ,ไรก็บบุกักันแม่ลูกเอ้ยเอาตกใจตกก็ไปตกก็ไปตกกระมาอยู่อืมหาดิ่นน่ะบุลินโอ้ยเมื่อยน้ำดิลูกเอ้ยมันฆ่านะลูกมันฆ่าน่ะมันฆ่า ໂຕຍັງອ້າ othor ຊາຍບາດນີ້ທອກກະໄປທອກກະມາຢ โมนะโตนะให้ได <ies S 1> ้กันเก็บกลับไปก็มาอยู่เก็บแล้วดูหน่อยเก็บแล้วเออนับหนึ่งสองสามสี่มีสี่โตบุลุไปได้ค่ะไปได้ค่ะนับมึงเยอะกว่นี่มีสักโตมีสักโต้บัณนีตนับมึงเยอะค่ะ นับลูกนับหนึง่งสองสามสี่เย่ต่อมือต่อมือมาหนิมีสี่ตัวบ<ป>่โ<ร>น่ปูน้อยใช่ปูใหญ่เลยสิคะตัวแดกตัวใหญ่เลยปูน้อยน้อยแล้วหูมันเนาะ con cũng tự chàng tự mệt cho nhau quý nhìn đó hả chép ổ chép khẩu vô quý nhìn lạ đó hả จับเม็นมันบายโอ้ยจับออกจับเข่าซ้ำกันโหอ๋อว่ารึว่นับป่ะนี่นับยังเหลือคือเก้าว่าหนึ่ง xuống 3 4 Yeah yeah Hãy ra Thì nó mới mơ nâng Mà không phải điện nó nè Bà phải chép cái nào mà điện cứ cao บลกกระปูใช่กระปูใหญ่อะลูกตัวแรกใหญ่ตัวแรกน้อยปูน้อยปูน้อยนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ปูน้อยอืมปูน้อยนั่นตัวใหญ่ตัวปูน้อยอืมปูน้อยอะ้รปลาลุงค่ะพ่าไหมปลาลุงก็เห็นเหม้กระปูนี่ปลาลุงค่ะเห็นหม้กระปูน้อยนี่ปลาลุงค่ะเอาไปิถอดเงินน่ะลูกถอดเสกคู่นี่ถอดเสกคู่นี่ถอดเสกคู่ลูกล่ะเออเสกคู่ไปลูกเด้อหนึ่ง สองสามสีถกถกลับไปถปกลับมาอยู่ดูเลยให,ห,คห,ห้คุณหาหลนี่้คุณหายแล่แม่แม่แมุ่ดพายหิวคุควบ,าบาดบ้านบาดาว่าหิวคุนะ มืออื่นไปหน้าบ่ให้มีตู้คุดให้บอโลบอกมีตู้คุดกระปูให่ลานในเด้อจ้ะคุดแต่ลายเด้อใช่บอกแล้วนี่บอกแล้วอย่างน wow ี้นี่มืออื่นลานสิไปดิ่นเด้อจ้ะคุดแต่ลายเด้อตู้ใช่บอกตู้แล้วไหมคุดให่ลายในลายเด้อตู้เลยจ้ะกระปูมันพูอะไพี่น้องเนาะฝนตกห้ามเลยมันพูเลยบ่มันอลไรนั่น ตะกี้นี่โอ้ยตัวน้นอยสี่กระหายากพี่น้องแต่แล้น,นี่มันอ่อนตื้นเนาะขี้ดนมันอ่อนเลยมันขุดง่ายพี่น้องขี้ดนมันอ่อนเนาะขุดง่ายเพิ่นดินซะให้เพิ่นสมใจเพิน่นซะตายผู้ดีนะปูตัวนี้ป,ปุ๊ปุ๊มีสักโต,มกตนะ้มีสักโต้มีสักโต้หน่ะมึงดูหามีสักโต้มีสักโต้ มีสักตัวเด้จับไปจับมาอยู่ดูเอ้ยแพงมาของแม่เอ้ยใส่กบนด้กบอยู่ใส่กบเอ๊เอฟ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 เอเอฟเอฟเอเอฟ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 กอฟเอฟเเอ้เอฟเอรอฟเกฟเอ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 อฟเอฟเอฟเนฟเอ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 ือเออเเอเอ้ออกเออ ฮะคิอบ้าต้มอึงตัวคือต้มเขียดมือเราเนี่ยลูกฮะวานาเงียบนะเม่เนอะกูเห็ดบุญจุดูอยู่เออบ่มีกล้ามันะพี่อ้าวล่นนะลูกตกผักนั่นเลยตกผักนั่นบ่แม่เก็บให้แม่เก็บให้เก็บให้ขอบใจแม่เด้อขอบใจแม่ไหม ขอบใจแม่เลยไหมขอบใจกันแม่ใจร้อนตัวเธออืม thank you thank you บ่าวยุะ thank you thank you แม่ใจขอบใจขอบใจโอู้วมันจนมันจนเหงาเลยไมนรอดเหรอมันรอดแล้วกระปูตัวนี้เหงาแล้ว โอเคฉั okay, นน้อพี่น้องกับป้าจอยกับสิขอจบคลิปเพียงสำนีดก่อนเนาะขอ,ขอบคุณขอบคุณนารายเด้อป้าลุงเงยที่เข้ามารับชมเดอ้อเนาะเสียงเพลงกระดังขึ้นดังขึ้นพี่น้องเหมือนกัน,นติดเบรคสิทธิ์ได้พี่น้องเอนะ้ยเนาะผูีเสียโหลดเสียงเงินซื้อเนาะโอเคเนาะป้าจอยกขอ็ขอบคุณขอบคุณนารายเด้อป้าลุงที่เข้ามารับชมนะ้องวาสนาเดอ้อนะเนอะาะตาจุ่มซื่อเนาะป้าลุงเดอ้อเนะาะทุจ้ากันลทุ่งจ้ากันทุจ้ากันจ้าวาสนาเอ้ย โซนนะสำหรด,ดิน